สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนุกพ่อบ้านเกมเมอร์ครับผมวันนี้จะมาอยู่กับการไต่ ranking ของผมเหมือนเดิมฮะ ที่ผมไม่บอกว่าวันนี้จะมาอยู่กับเปิดโหม่งโกงสุดๆเนี่ยเพราะว่า มันหลายเกมแล้วที่ผมเล่นแบบไม่ได้เปิดโหม่งนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน แต่ว่าผมก็ยังจะเน้นเปิดโหม่งอยู่นะ โอเคมาแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่2ครับในการ เล่น ranking ของฤดูกาลนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่ B 50 point ครับแพ้ก็คงจะร่วงมาสัก B 0 point ประมาณนั้นน่าจะใช่มั้ง ผมเล่นแผนนี้เมื่อคลิปที่แล้วแล้วมันเปิดโหม่งไม่ได้ ผมก็เลยจะมากลับมาเล่นแผนเก่า ก็เดี๋ยวมาเช็คดูฮะว่ามันจะรอดไหม โทมัสมุลเลอร์นะผมเอาโทนี่เข้ามาแทนดีกว่าฮะ ราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์เนม่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยฮะ ตัวนี้ผมจะเปิด stat ให้ดูอีกทีหนึ่ง stat เขาโหดนะดู speed ต้นดูความเร็วดูความอึด เข้าปะทะเปิดบอลมีครบทุกอย่างอ่ะตัวเนี้ย สูง180เซนก็ไม่ได้เตี้ยอะไรนะก็ยังโอเคดูเข้าสกัดกับ112อ่านเกม115คือมัน แล้วดู มี3โล่อ่ะคุณผู้ชมมี3โล่ทองครับแต่ไม่มีนิสัยอะไรเลย นั่นแหละหายากด้วยผมจะบอกว่าหายากมาก นะ มาโอเค ไปเลยแล้วกันอ่ะ หมดเวลาพอดีมัวแต่คุยครับ จังหวะนี้ ผม <coughs> ขออภัยครับผมจะใส่สีขาวแล้วกันเนาะ แล้วก็โหอยากเล่น BC Play Stadium อ่ะเพราะว่า มันเป็นสนามที่สวยสุดในเกม FIFA Online 3 แล้ว ผมการันตีได้เลยว่ามันสวยสุด มันมีคนนึงมาบอกว่าทำไมถึงชอบสนามแบบนี้มันดูลายตายังไงไม่รู้ ไลน์แมนมันวิ่งยังไงอะถ้าเกิดเป็นของจริงผมว่ามันวิ่งได้นะ เพราะว่ามันก็เป็นช่องช่องช่องตลอดอะ นึกออกไหม มันจะเป็นช่องตลอดเดี๋ยวถ้าเกิด คลิปไหนที่ได้เล่นสนามผมจะเอาให้ดูว่ามันเป็นช่องยังไงเนาะ อ่ะ บอลอยู่ที่ปิเก้ครับจ่ายต่อมาที่โทมัสเฟอร์มาเลนฮะ อินเนียสตามาต่อที่เซอร์จิโอบุสเกต เซอร์จิโอบุสเกตเลี้ยงวนๆอยู่แล้วก็มาที่เฟอร์มาเลนฮะ โทนี่โครสโดนดักบอลได้ด้วย อักโปร ผมก็ยังไม่ได้ไป search ชื่อเขานะว่าเขาเอ้ยอักโปรอยู่นี่นี่เราไอ้ตัวนี้ข้างล่างนี่คืออะไรแอชลีโคอ๋อใช่ใช่แอชลีโคครับจ่ายฝากมาที่ราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์ฮะ แผนนี้ต้องเล่นฝั่งขวานี่หว่า เอา โอเคครับสวยงามเป็นช่องอย่างงามเลยจังหวะนี้ หมุนมาทางนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็โยนเข้ามาลูก้าโทนี่ไม่ได้โมงอีก กำลังจะเรียบร้อยนะคุณผู้ชม <laughs> เซจิโอรามอสดักบอลได้ครับแล้วก็ไอ้นั่นเป็นช่องเลยลูก้าโทนี่ไปเองได้ไหมไม่ได้ครับโดนสกิดออกมาก่อน อินเนสตาจ่ายมาที่เนมาฮะ อาโคร วิ่งสกิด ได้นิดนึง โทนี่โครสครับจ่ายต่อที่เมสซี่แน่นอน อาโครโอ้เสียตำแหน่งไปแล้วอ่ะ ลุยโซเรสโอ้ยนั่นโล่งงานเข้าจังหวะนี้อินเนสตาเปิดไหมโอเคแอชลีย์โคครับเสียบบอลได้ก่อน เนมาวิ่งมาอยู่ฝั่งนี้แล้วอ่ะโทนี่จ่ายไปที่อาโคร มาที่ราฟาเอลฟานเดอร์ฟาสครับ วิ่งสิจังหวะนี้โรนัลโด ตักครับผม น่าจะ work นะแล้วก็ เลี้ยงมาสุดๆเส้นแล้วก็โยนเข้าไปลูก้าโทนี่เรียบร้อยครับผมเปิดโหม่งโกงสุดๆนะฮะ โอเค มาออกนำไปก่อนครับ1-0นะครับผม จังหวะนี้ก็ โรนัลโดได้เปิดโล่งๆนะ มา ก็ชนะนี่ก็คงจะเป็นเงิน A ละมั้งคิดว่านะลุยโซเรสเฮ้ยจะชนะอะไรไวจังงานไง โอ้ ผมเพิ่งนำไปเมื่อกี้จะยิงผมคืนแล้วเหรอ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆมาแล้วอักโปรโอ้โหอักโปร <laughs> โดนไปครับนี่โอ้โหแล้วก็ท่านี้ครับท่านี้ผมเคยสอนไว้ด้วยนะ <laughs> ถ้าดีใจนิสัยไม่ดีเฮ้ยรองเท้าเมสซี่สวยดีอ่ะ มันเป็นรุ่นที่ติดมากับตัวเลยหรือเปล่าไม่รู้ โอเคฟานเดอร์ฟาสครับฝากไปที่เนย์มาร์ฮะ ไม่ได้โรนัลโดอ่ะจ่ายคืนไปที่อักโปรครับ เนย์มาร์อีกทีหนึ่ง โรนัลโดครับตักให้ราฟาเอลฟานเดอร์ฟาสนะถึงแล้วก็โยนเข้ามาครับจังหวะนี้ลูกาโทนี่เรียบร้อยครับผมเปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ โอ้โห เอาสิ ยิงโหม่งคืนได้ก็โหม่งคืนเหมือนกันครับจังหวะนี้ <laughs> มาสวยงามสวยงาม เลีโอเนลเมสซี่ครับจ่ายมาที่อินเนสตาแล้วต่อไปที่เซอร์จิโอบุสเกตนะฮะคืนมาที่อินเนสตาอีกทีนึง โทมัสเฟอร์มาเล่นฮะ บุสเกตจ่ายต่อที่อินเนสตาฟานเดอร์ฟาสว่ายังไงดักไม่ได้ครับเลีโอเนลเมสซี่มาอีกแล้ว อาชลีโค ต้องบังคับเข้าบอลครับ อักโปรโอ้โหว้าว งานเข้าไหมเนี่ย โอเคอักโปรดักบอลได้ครับแล้วก็จ่ายต่อไปที่ลูก้าโทนี่ฮะ ฝากจังหวะนี้ฝากเนมา ไปเองเลยแล้วกันเอาโรนัลโดอย่าล้ำหน้าแล้วกันนะ โล่งๆครับแล้วก็โยนเข้ามาลูก้าโทนี่ไม่ได้โมงเนมาวิ่งทันไหม โทนี่โครสอ่ะเอาเนมา <laughs> ผมกดอะไรของผมวะเนี่ย อ๋อผมมือไปโดนไอ R2 เมื่อกี้ มันก็เลยถอยไปอย่างนั้น พลาดเลย จังหวะนี้อะ ต้องเล่นเกมรับใจเย็นๆครับที่ผ่านมาผมเล่นเกมรับแบบ รีบมาตลอดอัพโปรวิ่งทันไหมโซเรส โอ้โห ผมเริ่มเห็นอะไรแปลกๆจากนักเตะตัวนี้ละ ไม่รู้จะจริงอย่างที่ผมคิดไหมนะ หมายถึงไอตัวอาร์คโปรผมเนี่ย มันจะมีดีแค่ stat หรือเปล่า <laughs> อันนี้คือข้อสันนิษฐานที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์นะฮะ เดี๋ยวรอกันสักพักหนึ่งเนาะอ่ะเนมาสกิดบอลทิ้งออกจากเนมาไปได้ครับ เนมาก็เลย ทุ่มให้เซอร์จิโอบุสเกตครับ เมาส์ผมโผล่มายังไงเนี่ย นั่นไงอาร์โปรพรวดพลาดอีกแล้วครับ แดนนี่อัลเวสเสียบล้อไม่ได้ฮะ โอ้โห เนมาเขาล็อกครับ จังหวะนี้อิเนสตามาทางนี้แน่นอนอาร์โปรโอเค ก็ยังดีฮะ ลบล้างคำทำนายของผมไปได้หน่อยหนึ่ง อ่ะ เนมาครับจังหวะนี้ พลิกออกมา ไม่ได้อะทำไม เมื่อกี้ถ้าจ่ายให้โรนัลโดนะ ได้ประตูแน่นอนแล้ว คืนมาก่อน ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ หมุนมาทางนี้ โอเคโล่ง จังหวะนี้ยิงเลยแล้วกัน คริสเตียนบาโว คริสเตียนเปล่าวะ เริ่มจำชื่อต้นนักเตะไม่ค่อยได้แล้วผม มา พ็อกบา วิ่งให้ทันครับ แล้วก็โหม่งทิ้งออกไปที่แอชลีย์โคฮะ ดึงกลับมาคืนครับ เพราะว่าเขาจะดักข้างหน้าแน่นอน ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ครับ ฝากมาที่เซอร์จิโอ รามอส ต่อมาที่แดนนี่ อัลเวสครับ มาที่เนย์ม่าฮะ เนย์ม่าโรนัลโดครับ ยังไง ฝากไปที่เนย์ม่าอีกทีหนึ่ง แล้วก็อ่ะ โอ้โห มันไม่ทะลุช่องอ่ะท่านผู้ชม เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ ทุ่มไกลๆไปที่ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์แล้วตักให้เนย์ม่า หมุนหนึ่งทีฮะ หมุนติดไหม โอเค โรนัลโดละ จังหวะนี้ดึงไว้ มาต่อครับ โรนัลโด โยนเข้าไป ลูกาโทนี่ เรียบร้อยครับผม เปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ แล้วก็กังนัมสไตล์ฮะ โอเค ออกนำไป3-1แล้ว คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรพลาดแล้วนะเกมนี้ จะพลาดก็ตรงที่ว่าเข้าบอลมั่วนี่แหละผม อ่ะ โอเค ดานิโล จ่ายไปที่พ็อกบาครับ พ็อกบาหาตัวว่างๆครับ อ่ะ แอชลีย์โค จ่ายที่ลูกาโทนี่ ไปที่ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ครับ ฝากมาที่เนย์มาร์ฮะ โรนัลโดวิ่งทำทางไหม แต่ไม่ได้เขาดักอยู่แล้วอ่ะ ฟานเดอร์ฟาร์โอ้จ่ายไปไม่ได้ ติดปิเก้ อินเนสตาฝากมาที่เนย์ม่าร์ครับ แล้วก็จังหวะนี้ผมต้องรีบวิ่งลงครับ เพราะว่า วิ่งเบียดพ็อกบาวิ่งเบียด โอเค จ่ายคืนมาที่จานลุจิบุฟฟอน โยนยาวๆไป อย่าให้ออก โรนัลโดครับ ว่ายังไงเอ่ย ฝากเนย์มาร์ฮะ จังหวะนี้ ดึงมา โรนัลโดวิ่งทำทางไป แต่ว่าทำไมเนย์มาร์ถึงจ่ายอีกท่านั้น ฟานเดอร์ฟาร์ครับ มาที่ อ่ะ โอเค วิ่งเบียด เมสซี่ไว้ได้ <laughs> เนย์มาร์จะมาเองครับ แต่ว่าดานิโลโอเคอ่ะ ดานิโลฟอร์มดีครับ ดึงไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะเปลี่ยนตัวก่อนท่านผู้ชม ผมว่าโรนัลโดเริ่มวิ่งไม่ออกแล้ว โอ้ยลืมดูเวลา ลืมดูเวลาจริงๆครับ เมื่อกี้เขาด่าเอาแน่เลยวะ ผมลืมดูเวลาจริงๆนะ เอาโทมัสมุลเลอร์ลงไปครับแล้วก็ไหนๆก็ได้เปลี่ยนละอ่ะ เนมาผมจะใช้เป็น ใครดีวะ มัสเคราโนไปอยู่ ตรงเนมาแล้วกัน โอเคมาเอาใหม่ ผมจะ pause อีกทีเขาจะด่าเอาอะ ฟานเดอร์ฟาสครับจังหวะนี้เปิดเข้ามาลูกาโทนี่เรียบร้อยไหมโอ้โหโมงอย่างนั้น น่าเสียดายน่าเสียดาย โอเคครับผมก็จบไปนะครับพ่อบ้านชนะไป3-1ครับผมแมตช์ที่2ของ ซีซั่นนี้ ของฤดูกาลนี้นะ ก็โทนี่ครับ 9.4 โมงได้ทั้ง3ลูกเลยนะครับคุณผู้ชม นั่นแหละฮะโอเคยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พ่อบ้านเกมเมอร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาละครับสวัสดีครับผม